มันมีมันมีทหารอ่าทหารสี่ประเทศฐานไทฐานไทยฐานลาวฐาพม่าฐาเวียดนามสี่ประเทศแข่งกันกินไหมไม่ใช่ไม่ใช่เหรอโดนทหารอเมริกาจับตัวไว้จับไว้เป็นคาสึกทหารอะไรบ้างนะลืมไทยลาวพม่าเวียดนามไทยลาวพม่าเวียดนามเอเท่านั้นเลยสี่ประเทศโดนทหารอเมริกาจับไว้เป็นตัวประกันอแต่ทีเนี้ยวันนั้นมันเป็นวันเกิดของไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเรียกผู้พันผู้พันเขาบอกว่าเฮ้ยจะฆ่ามันทิ้งก็เสียได้ อหาอะไรให้มันเล่นหน่อยอให้มันไปหาผลไม้มาคนละอย่างเออมันก็ไปหามาเออไอทหารไอไอทหารลาวมาคนแรกเลยเอออ่าได้กล้วยมะหวีหนึ่งโอ้ยจับยักษ์เลยมึงได้กล้วยมะหวี่หนึ่งแดกอ่ะแดกอ่ะเขาบอกว่าเอาของที่หามาได้ในยัดตูุตัวเองอ่าไม่รู้ว่าให้กินถ้าเกิดว่ามึงไม่ร้องตักแอะเดี๋ยวปล่อยกลับประเทศแต่ถ้ามึงร้องแม้แต่นิดเดียวเดี๋ยวยิงแม่งทิ้งเลยกล้วยได้ฟิวเลยดีอ่ายัดเข้าไปแล้วกล้วยหอมด้วยโอ้โหแม่งยัดเข้าไปลูกแรก แม่งร้องอู้แล้วอ่ะแม่งร้องอู้ทหารแม่งยิงเลยอ้ือ่เอาก็ร้อง่ไงห้ามร้องห้ามมีเสียงยิงเลยตายทหารเวียดนามมาคนที่สองได้เนาะ เออเนาะได้เนาะมาพวงหนึ่งไอชิ้นนี้ลองไหมวะเออโกงเลยยัดเข้าไปยัดเข้าไปลูกหอมลูกสาเนี่ะมันเนาะมันมีขนไงมันคนเสียวมันมันก็ตีแท่าถ่ายอเมริกาแม่งยิงเลยตื้อจริงกันทำไมอ่ะก็ส่งเสียงทำไมอ๋อส่งเสียงไม่ได้อะไม่ให้ส่งเสียงเสียงไม่ได้อุ๊ก็ไม่ได้แา่ไทยรอดทำไมอ่ะ ทหารไทยได้อหุนเลยและอหุนมาพวงหนึ่งไม่หิวไงเดินแดกมาตลอดทางเลยเหลืออยุตามลูกไอทหารไทยแม่งเห็นโดนยิงเมื่อกี้แม่งเรียบร้อยแล้วเสร็จโก้กูได้กลับประเทศแล้วเนี่ยทหารไทยกองเบิร์ยัดไปลูกแรกก็เนี่ยยัดลูกสองยิ่ยัดลูกสามทหารไทยแม่งหัวล้อกราฟเลยฮะทหารแม่งยิงเลยปเออทำไมอ่ะหัวล้อทำไมหัวล้อทำไมดีใจทหารพม่าแม่งเดินแบกทุเรียนมาไอทหารมึงจะรอดเหรอะยัดยังไงเนี่ย อ๋อไม่ไอ้เนี่ยนี่ถามารพมาตายพมามึงตายแน่เลยมึงเอาโุ่นเหยียดมายัดตัดตอนแรกจะรอดอยู่แล้วดีกว่าล่รอดอยู่แล้วมึงจะถาแล้วก็เห็นแล้วตายหมดทั้งสี่ประเทศเลย

ฉัตีได้เป็นคว้ัวโนโง้งนีคนักแท้ผู้บาข้าแม่บ่คนใจเด็ก